Some people look at Sonny Hayes. They see a guy who lives in a van, a gambling junkie who missed his shot, the best that never was. But I see possibility.
ผู้ชมครับ นี่คือขยับแว่น Talk ครับ ในประวัติศาสตร์ของ Hollywood ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งรถนั้น ก็จะเริ่มต้นกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Le Mans LEMANS จนมาถึงภาพยนตร์การแข่งรถที่มีความสมจริงมากในยุคโบราณ ชื่อว่ากรังปรี นั่นก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์มากทีเดียวในยุคนู้น กาลเวลาก็ผ่านไปมากมาย เราก็จะเห็นหนังรถแข่งไม่ว่าจะเป็น Speed Racer Ford v Ferrari หรือแม้แต่ภาพยนตร์ล่าสุดอย่าง Gran Turismo แต่มีผู้ชายคนหนึ่งในบริบทใหม่มีความตั้งใจที่ค่อนข้างเหลือเชื่อมาก หลังจากเขาประสบผลสำเร็จกับภาพยนตร์เรื่อง TopGun Maverick นั่นคือผู้กำกับโจเซฟ โคซินสกี้เขาเองนั้นมีจินตนาการว่าเขาอยากจะถ่ายทอดการแข่งรถของสนามฟอร์มูล่าวันโอ้นั่นคือรุนแรงมากเลยนะ เพราะการที่ลงไปถ่ายในฟอร์มูล่าวันเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยถ่ายทำยาก เพราะเจ้าของสนามเขาจะไม่มีวันยอมให้เกิดการถ่ายทำที่แท้จริง เขาก็เลยไปนั่งคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นนักแข่งรถ 7 สมัยของฟอร์มูล่าวันนั่นคือลูอิส แฮมิลตัน แล้วก็ไปคุยกับผู้อำนวยการสร้างคู่บุญของเขา นั่นคือเจอร์รี่ บรัคไฮเมอร์ ทั้ง 3 คนก็เลยจับมือกันบวกผู้ชายคนหนึ่งชื่อแบรด พิตต์มันก็เลยเกิดโครงการ F1 The Movie ขึ้นมา ขออนุญาตเล่ายาวนิดหนึ่งเพราะจะได้เข้าใจถึงบริบทว่าทำไมหนังเรื่องนี้เป็นที่จับตามองและล่าสุดจากการไปฉายในนิวยอร์กรวมถึงฉายให้นักแข่งที่โมนาโคได้ดูกันเนี่ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวว่ามันเป็นหนังที่ถ่ายทำในรูปแบบของสนามจริง และการแข่งขันแบบจริงๆ จริงที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ในเวลาเดียวกันมันมีอุปสรรคอันหนึ่งคือจะทำยังไงเพื่อถ่ายทอดอันนี้ให้มันโลดแล่นบนจอยักษ์ IMAX แล้วสามารถที่จะดูได้ในรูปแบบ 4DX MX 4D หรือแม้แต่ ScreenX ที่มีจอข้างๆ เพราะฉะนั้นโจเซฟ โคเซนสกี้ก็ไปกระเทาะเปลือกว่าต้องคุยกับโซนี่เพื่อไปประดิษฐ์ประดอยกล้องเนี่ยเพื่อติดกับรถให้มองเห็นในมุมมองตอนแข่งอย่างแท้จริง นั่นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากกับภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie แต่วันนี้กองบกของเรานั้นทำงานหนักมาก แล้วมีข้อมูลเด็ดๆมาฝากกัน ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ
There's nothing like a Formula One race weekend.
F1 คือการแข่งขันชิงแชมป์รถทางเรียบสูตรหนึ่งที่มีประวัติมาอย่างยาวนานและเคยถูกสร้างมาเป็นภาพยนตร์มาแล้ว แต่ก็ไม่มีมากนักที่จะถ่ายทอดออกมาให้ดูสนุกและสมจริงจนนักแข่งหลายๆ คนต่างต้องยกนิ้วให้ ซึ่งการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับความเร็วนั้นต่างก็มีผู้กำกับมากมายที่ให้ความสนใจ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโจเซฟ โคซินสกี้เขาเองเคยมีส่วนร่วมกับภาพยนตร์อย่าง Ford v Ferrari มาก่อน ซึ่งเขา ได้กำหนดนักแสดงมาเป็นทอมครูซและแบรด พิตต์ซึ่งทั้งคู่ say yes และยืนยันว่าพวกเขาต้องได้ขับรถจริงเท่านั้น แต่เมื่อโจเซฟไปเสนอผู้สร้างกลับโดนปฏิเสธ เพราะด้วยทุนสร้างที่สูงเกินความจำเป็น ต่อมาเขานำเสนอโปรเจกต์นี้กับ Formula One ด้วยตัวเอง และทาง Formula One ยืนยันว่าพวกเขาจะต้องได้ภาพยนตร์การแข่งที่สมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และนั่นก็กลายเป็นหนึ่งใน headline สำคัญที่โจเซฟได้ยิน และรีบติดต่อไปหาแบรด พิตต์และให้คำมั่นสัญญากับเขาครั้งนี้แบรด พิตต์จะได้ขับรถแข่งจริงตามที่เขาต้องการเพื่อความสมจริงที่สุดตามคำขอของ Formula One
Well, it's start.
แต่กว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกสู่สายตาให้เราได้ชมกันในโรงภาพยนตร์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพวกเขาต้องผ่านกระบวนการการคิดค้นและออกแบบตัวรถกันอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นการนำเอารถฟอร์มูล่าสูตร 2 มาปรับแต่งโครงให้เป็นฟอร์มูล่า 1 ซึ่งควบคุมการออกแบบโดย Mercedes โดยตัวรถจะมีจุดยึดกล้องสำหรับการถ่ายทำถึง 15 จุดด้วยกัน ซึ่งกล้องสำหรับการถ่ายทำนั้นโจเซฟได้นำเอากล้องจากการถ่ายทำ TopGun Maverick มาปรับแต่งและพัฒนาขึ้นให้เล็กกว่าเดิม เบากว่าเดิม เพื่อถ่ายทอดบรรยากาศในห้องคนขับออกมาให้ผู้ชมได้เห็นถึงความรู้สึกของนักแข่งได้ทุกโหมดในการแข่งขัน และแน่นอนครับ กล้องทั้ง 4 ตัวนั้นได้ผ่านการรับรองจาก IMAX มาแล้ว นอกจากการสร้างรถเพื่อการถ่ายทำแล้ว ทั้งทีมต่างยกกองไปถ่ายถึงสนามจริงที่รายการ British Grand Prix 2023 ที่สนาม Silverstone Circuit มาในชื่อทีม Apex GP ซึ่งเป็นทีมที่ 11 ที่เข้าแข่งขันจริงกับนักแข่งอีก 10 ทีมด้วยกัน ซึ่งก่อนที่ Brad Pitt และ แดมสัน ไอดริช จะลงแข่งทั้งคู่ก็ผ่านการฝึกมาอย่างเข้มข้น ทั้งที่เลคาสเตเลตทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และในสนามแข่งหลายแห่งในประเทศอังกฤษ ทั้งคู่เริ่มฝึกตั้งแต่การขับฟอร์มูล่าสูตร 3 และขยับขึ้นมาเป็นฟอร์มูล่าสูตร 2 เพื่อคล่องตัวต่อการถ่ายทำซึ่งทั้งคู่ได้รับคำแนะนำตลอดการฝึกจากนักแข่งตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นลูเซียโน บาเฮตตาอดีตแชมป์ฟอร์มูล่า 2 ทำหน้าที่เป็น stunt driver ควบคู่ไปกับลูอิส แฮมิลตันนักแข่งฟอร์มูล่า 1 ที่คว้าแชมป์มาได้ถึง 7 ปีติดต่อกัน มาให้คำปรึกษาและขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ไปพร้อมกับหนึ่งในนักแสดงอีกด้วย
When was the last time you won a race?
Sunday, Daytona.
Oh, I'm sorry. I meant Formula One.
Oh, I'm sorry. Then same as you.
F1 The Movie ได้คว้าตัวสุดยอดนักแสดงที่เก๋าเกมอย่าง Brad Pitt มารับบทเป็น Sonny Hayes นักแข่ง Formula 1 ผู้เคยรุ่งโรจน์มาก่อนในยุคปี 1990 จนประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ จนต้องถอนตัวออกมาเป็นนักแข่งรถรับจ้างตามสนามแข่งรถทั่วไป แดมสัน ไอดริช นักแสดงหนุ่มชาวอังกฤษมารับบทเป็นหนุ่มน้อยนักแข่ง Formula 1 อนาคตไกลแห่ง Apex GP อย่างโจชัว เพียสผู้มองว่าการมาของ Sonny Hayes คือตัวถ่วงของทีม ตามมาด้วยฮาเวียร์ บาเดมผู้รับบทเป็นรูเบน ซาเวนเตส เจ้าของทีม Apex GP ป๋าดันผู้มองเห็นความสามารถของซันนี่ และเขาก็ฝากฝังอนาคตของทีมไว้กับนักขับวัยเก๋าคนนี้
What's he doing?
Plan C, be ready. You just gotta hope for some lucky breaks.
ทีม Apex GP จะอยู่หรือจะไปในสนามการแข่งขัน มิตรภาพและความสามัคคีที่ซันนี่เฮสและโจชัวเพียสที่มีอยู่น้อยนิดจะมาสั่นคลอนให้ทั้งทีมแตกพ่ายหรือจะพาทีมไปสู่ชัยชนะ ไปร่วมพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองได้ใน F1 The Movie เปิดรอบพิเศษให้ชมก่อนใครวันที่ 25 มิถุนายนนี้ฉายจริงวันที่ 26 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งในระบบปกติและระบบพิเศษนั่นคือ IMAX 4DX ScreenX MX4D Sigma Cine Stadium แต่ขอย้ำนะครับ หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นหนังที่เราจะดูรถแข่งอย่างเดียว หลายสิ่งหลายอย่างมันสอนเราอยู่ตลอดเวลาว่า บางคนเนี่ยเราเกิดมาด้วยพรสวรรค์ แต่เราอ่อนพรแสวง แต่บางคนเนี่ยเกิดมาไม่ค่อยมีพรสวรรค์ แต่ขยันแล้วมีพรแสวง เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในการแข่งรถ เราจะได้เห็น 2 ลักษณะของคนเก๋าเกมที่มากด้วยประสบการณ์ แต่ฝีมือนั้นถือว่าดีแต่อาจจะไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์กับนักแข่งรถหนุ่มที่เกิดมาด้วยพรสวรรค์ เพราะในโลกบริบทใหม่เราก็ต้องยอมรับว่าโสตประสาทของคนรุ่นใหม่นั้นจับต้องทุกสิ่งทุกอย่างได้เร็วกว่าคนรุ่นเก่า แล้วมันเป็นการปะทะอารมณ์ การที่ต้องทำงานร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสำหรับทีมการแข่งขันของทีม Apex GP นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้จะสอนหลาย ๆ อย่างมาก แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยหลาย ๆ คนบอกว่าเมื่อคุณเข้าไปดูหนังเรื่องนี้แล้ว เหมือนคุณกำลังนั่งดูเขาแข่งกันจริง ๆ ใครที่ชอบคลิปดี ๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดี ๆ ให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ